สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเตือนภัยแม่ๆทั้งหลายนะคะสำหรับคนที่มีลูกเล็กๆนะคะ ของแม่ปุ๋ยเนี่ยน้องอายุสามขวบกว่าแล้วเป็นเด็กซนมากเลย แล้วอยู่ๆนะคะสองวันที่แล้วนะคะ น้องก็ มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากตัวนะคะ ก็เลยสงสัยว่าเกิดจากอะไรก็หาสาเหตุนะคะ ก็สรุปว่าเจอ ว่าน้องเนี่ยเหม็นอยู่ในรูจมูกนะคะ ก็ไปอ่านในเน็ตมาว่าสาเหตุมาจากอะไร บางคนก็เขียนไว้ว่าอาจจะเป็นไซนัสอักเสบ แต่ไซนัสอักเสบเนี่ยเกิดจากการที่ ลูกของเราเนี่ยเป็นหวัดมาก่อน สองสาม วันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าน้องไม่มีอาการหวัดเลย ก็เลยสงสัยว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรหรือเปล่า และน้องเป็นเด็กที่ซนมากก็เลย ถามเจ็บจมูกไหมอะไรแบบนี้ สรุปน้องน้องบอกว่าไม่ไม่ไม่เจ็บไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่าหายใจออกมาเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเน่ามาก ก็เลยไปหาหมออนามัยนะคะ ใกล้บ้าน ก็จะขอยามากิน เผื่อว่าจมูกอักเสบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หมอก็ให้ยามานะคะ แล้วก็ส่องดูกับไฟฉายโทรศัพท์นะคะ และหมอบอกว่าสองวันถ้าหากว่าไม่ ไม่หายไม่ดีขึ้นให้ไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อจะได้ดูอุปกรณ์ที่ดีกว่าในการส่องให้เห็นข้างในนะคะ เผื่อว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ และก็ ขอน้ำเกลือของ อนามัยมาด้วย ก็เป็นตัวนี้นะคะ ปกติก็เคยล้างจมูกให้น้องบ่อย น้องก็เลยชินกับน้ำเกลือนะคะ ก็ใช้หลอดไซลิง สิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ซื้อหัว จุกสำหรับล้างจมูกนี้ออกมานอกนะคะ เพราะว่าเวลาเราล้างถ้าไม่ใส่ตัวนี้ทำให้น้องเจ็บจมูกได้นะคะ ก็ใส่เต็มไปเลยค่ะ แล้วก็ ให้น้องก้มหน้าแล้วก็อ้าปากนะคะ แล้วก็อัดเข้าไปเลย และสรุปว่าวันแรกไม่มีอะไรนะคะ มีแค่กลิ่นเหม็นเน่าออกมา วันที่สองนะคะ วันนี้ก็พบว่ามี เป็นสิ่งแปลกปลอมก็คือเหมือนฟองน้ำของเล่นนะคะ แล้วก็มีติดขนจมูกอยู่ด้วย ออกมาแล้วก็เห็นว่ามันมีกลิ่นเหม็นเน่ามาก สรุปก็คือเจอนะคะ ดีมากเลยที่ได้เจอสาเหตุก่อนที่จะนานเกินไปนะคะ จนแก้ไขยากนะคะ และก็อยากจะฝากแม่ๆทั้งหลายนะคะ หากใครมีปัญหาลูกอยู่ๆมีกลิ่นเหม็นเน่าในจมูก ให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ รีบไปหาหมอนะคะ สวัสดีค่ะ